ตุเด็ดเลยช่วยมึง
อ่ะร้องเพลง
โอ้โห
กาบกาบกาบ
อ่า
เป็ดอาบน้ำในคลอง
อ๋อ
ตากระจงแลมอง
ร้องเพลงร้องเพลง
อ่ะร้องเพลงจ้ะ
ก็เราเนาะ
ห่อมันร้องหนู
อาบน้ำพอ อะไรวะ อะไรวะ
อืมอืม
อืม
กาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลองอรางเตอ
อืมอืม
อะไรนะ
ไม่จำ
ซาซาเนาะ
อืมอืมสะซ่า
ซาซาถึงเอง
อืม
ซาซากัดสะเด้อ เวยหน้าตุสะคุมโปง อืม
กดสะกดกระเจียงหน้ามุย
เจ้าแก้วกา
ตุสะเลย
แก้วกาก็ เอาไอ้หน้าเรียง
เนียงหนาปลายเนาะ
เนี่ย เออได้กี่ตัว เน่าเหรอ คนมือกี่ไอ้ไม่กัดเที่ยได้
อืมอืมไม่เป็น
ไอ้หนูตะ ไม่ได้ก็ เฮ้ย
ไม่ให้ขาย